มื้อนี้วันที่18เนาะครับ 18นี่เพิ่นว่าพายุสิมา มันก็แม่นอีหลีครับผม ตกแฮงอีหลีครับผม ตกมาแต่มื้อคืนนี่ครับ แต่วันที่17นะครับ ตกมื้อคืนนี่ จนมาฮอดมื้อนี้ โอ้ ตกเบิดคืนแล้วโลดครับ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกาครับ สิเที่ยงนะครับ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ จักสิท่วมบ่ท่วมครับปีนี้ อย่าให้มันท่วมนะครับ ไปมายากครับ โอ้ แฮงอีหลีครับพี่น้อง ไปไสบ่ได้พี่น้อง หนาว มีแต่นอนอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับผม เจอกันกับช่องนันจักรินครับผม นี่สิพามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกนะครับ บรรยากาศฝนตก ว่ามันสิแฮงปานใดมื้อนี้ โอ้ สุดยอดแฮงพี่น้องมื้อนี้ น้องครับ โอ้ย ตกแฮงอีหลี ตกแต่คืนนี่ครับ แฮงขนาด โอ้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแก้มลิง ถ้าตกเรื่อยๆ ก็ผมว่าสิท่วมแล้ว ถ้าตกมื้อนี้เซา บ่ท่วมดอกคือ พู้นครับ โอ้ย น้ำตาย ท่วมบ่ท่วมก็บ่คันฮู้ครับ ต้องตกอีกจัก 4-5 มื้อพู้นครับ โอ้ย ไม่อยากพูดเลย ท่วมแน่นอนครับ อุ้ย ตาย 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 ตกแฮงใช่ปะ ตาย ฝนตกแฮงพี่น้อง ตกอีหลี ตกคักตกแน่ครับพี่น้อง ลมนำครับ พู้นครับ โอ้ย เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย นี่แก้มลิงฮอดแล้วครับพี่น้องครับผม ฮอดแล้วพี่น้อง แก้มลิงฮอดแล้ว มื้อนี้วันที่18ครับผม เพิ่นว่าฝนสิมาก็มาอีหลี โอ้ ตาย น้ำครับพี่น้องครับ พู้น เพิ่นมาหาปลาเลย โอ้ย แฮงขนาดครับพี่น้อง หมานบ่พ่อใหญ่ หมานบ่ครับ โอ้ โอ้ย แฮง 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 แฮงพี่น้อง แฮง แฮง โอ้ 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 หน้าจอเปียกแล้ว มาเบิ่งต่อครับพี่น้อง พู้น โอ้ย คักแฮงพี่น้อง เอ้า มาเบิ่งกันปีนี้ว่าสิท่วมบ่ ถ้าท่วมผมสิเฮ็ดคลิปอีกครับผม สิพาเบิ่งว่าสิท่วมบ่ปีนี้ อีกจักมื้ออื่นครับ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ถ้ามันยังฝนตกอีก ผมว่าบ่เหลือครับ ถ้ามื้อนี้ยังขึ้นมาปานนี้ครับน้ำนี่ พู้นครับ โอ้ย สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้องครับผม พู้นครับ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย คักแฮงครับพี่น้อง คักแฮงมื้อนี้ มื้ออื่นแฮงไปกว่านี้ครับ ถ้าสมมุติว่ามันตก เปียกมอดยอดเลย ครับ ครับ พี่น้องพู้น โอ้ย ตาย พู้น ขึ้นมาคักแฮงพี่น้องพู้น ถือว่าหลายเติบเด้พี่น้องมื้อนี้พู้น สุดยอดแฮงพี่น้อง อ่ะ ท่วมบ่ท่วมก็จั่งไปเบิ่งกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ก่อน สิจบไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าถ้าท่วม ผมสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกครับพี่น้องครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube นัทจักริน Official นำแน่เด้อครับพี่น้องครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับพี่น้องครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ